ข้อที่ 12 นะครับ ข้อนี้บอกว่าเตรียมโซดาไฟในจานกระเบื้องนะครับ และสารละลายกรดเกลือในบีกเกอร์น้ำหนักเท่ากันนะครับจำนวน 2 ชุดนำไปวางบนตาชั่งดังรูปนะครับ ก็คือมีโซดาไฟอยู่ที่ 0.8 กรัมนะครับ กรดเกลืออยู่ที่ 100 กรัมนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็เป็นโซดาไฟนะครับ สารละลายกรดเกลือนะครับ80 100 เท่ากันเลยนะครับ ตาชั่งก็เลยอยู่ในระดับสมดุลนะครับ ทางซ้าย กับทางขวานะครับ ตรงนี้นะครับ ตาชั่งก็เลยอยู่ในระดับสมดุลเลยนะครับ รวม เพราะว่าน้ำหนักตรงเนี้ยเท่ากันหมดเลย ทีนี้บอกว่า เมื่อทดลองเทโซดาไฟจากจานกระเบื้องผสมกับสารละลายกรดเกลือในบีกเกอร์ทางด้านขวาเพียงด้านเดียว พบว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นดังสมการโซดาไฟนะครับ สารละลายกรดเกลือนะครับHCl นะครับ เสร็จปุ๊บก็เกิดสารละลายเกลือแกงนะครับ NaCl นะครับตรงนี้ โดยโซดาไฟทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดเกลือจนหมดพอดีโอเค ข้อใดเป็นภาพที่ถูกต้องของตาชั่งหลังเกิดปฏิกิริยาสมบูรณ์ หากนำบีกเกอร์ของผสมด้านขวาไประเหยน้ำออกจนหมด พบว่าน้ำหนักของเกลือที่เหลือหลังจากการระเหยเท่ากับ 1.17 กรัม น้ำหนักของน้ำที่ระเหยไปควรมีค่าเท่าใดนะครับ โอเค อ๋อ มีรูปมาให้นะครับ แล้วก็น้ำหนักที่ระเหย อ๋อ น้ำหนักของน้ำที่ระเหยมี 100 กรัมกับ 93 กรัมนะครับ เท่ากันเลย แปลว่าเราพิจารณาจาก ภาพเราก็จะได้แล้วว่า เป็นคำตอบข้อไหนนะครับ ทีนี้คุณครูขอ พานักเรียนมาดูนะครับ คือฝั่งเนี้ยเขาให้เหมือนเดิมเลยคือ 0.8 บวก 100 กรัมนะครับ เป็นตาชั่ง ครูขอวาดตาชั่งอีกอันนึงแล้วกัน ตรงนี้นะครับ ทีนี้ ด้านเนี้ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 0.8 บวก 100 กรัมก็เป็น 180 กรัม นะครับ ประมาณนี้ ส่วนฝั่งเนี้ยนะครับ จากเดิมมันเป็น 180 กรัม ฝั่งนี้ก็เป็น 180 กรัมเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากระเหยน้ำออกไปแล้ว ฝั่งเนี้ยเหลืออยู่แค่ 1.117 กรัมนะครับ แปลว่าตาชั่งฝั่งทางด้านซ้ายของเราเนี่ยต้องหนักกว่าด้านขวาใช่ไหมครับ ดังนั้นในลักษณะของตาชั่งเนี่ยควรจะเป็นลักษณะแบบนี้จริงไหม เพราะว่าทางด้านขวาเนี่ยมีน้ำหนักแค่ 1.17 กรัม มันเบากว่า ดังนั้นน้ำหนักจะถูกกดลงมาด้านนี้ นะครับ ทำให้ลักษณะตาชั่งของเราเนี่ยจะเอียงในลักษณะแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ จะเอียงมาทางด้านซ้ายนะครับ ถูก เพราะน้ำหนักตรงเนี้ยถูกกดมากกว่าที่น้ำหนัก 180 กรัม นะครับ ดังนั้นถ้าเราดูจากรูปตรงนี้นะครับถ้าเราดูจากรูปเราก็จะทราบเลยนะครับว่า ตาชั่งที่เอียงซ้ายนี่มีอยู่ข้อเดียวคือข้อที่ 3 เห็นไหม เพราะว่าน้ำหนักตรงเนี้ยมันหนักกว่า 180 กรัมที่กดลงมา ส่วนฝั่งที่โดนยกเนี่ยคือมันเบากว่า 100 1.17 กรัมใช่ไหมครับ มันก็เลยเอียงลักษณะแบบนี้ จะเห็นว่ามีข้อเดียวที่มีการเอียงลงมาทางด้านซ้ายนะครับ ก็เลยทำให้ข้อที่ 4 ผิด ข้อ 2 ผิด ข้อ 1 ผิดนะครับ ส่วนตัวเลขเนี่ยเราแทบไม่ต้องพิจารณาเลยนะครับ เป็นแค่ตัวเลขที่นำมาหลอกเฉยๆบอกว่าน้ำหนักของน้ำที่ระเหยไปมีค่าเท่าไหร่ มันก็เท่ากันอยู่แล้ว อันนี้เป็นแค่ค่าประมาณนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อที่ 3 นั่นเอง นะครับ เห็นไหมข้อสอบโอเน็ตเหมือนจะยากนะครับ แต่ไม่ยากนะครับ ถือว่าออกข้อสอบค่อนข้างดีเลยนะครับ ในเรื่องของ กฏทรงมวลนะครับ ข้อนี้นะครับ ปีก่อนๆก็ออกเหมือนกัน แต่นะครับครูถือว่าข้อสอบปีนี้ เป็นข้อสอบที่ออกค่อนข้างดีเลยนะครับ ทำไมครูถึงบอกว่าข้อสอบข้อนี้ออกค่อนข้างดีของปีนี้ เพราะว่ามีการนำความรู้มาใช้เกี่ยวกับการทำปฏิกิริยา เสร็จปุ๊บยังมีการให้นักเรียนได้วิเคราะห์ด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าน้ำหนักหายไปเนี่ยนะครับ หลักการของม้ากระดกเนี่ยควรจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าฝั่งนี้หนักกว่า ฝั่งนี้ควรจะปรากฏรูปยังไงนะครับอันนี้จะคาบเกี่ยวกับเรื่องของโมเมนต์ในส่วนของฟิสิกส์ด้วยนะครับ ก็ครูก็เลยว่าข้อสอบ เอ๊ะ ออกดีจังเลยข้อนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของกฎทรงมวลเนี่ยออกทุกปีอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยอีกหนึ่งข้อนะครับ ปีต่อไปก็เชื่อว่าข้อสอบลักษณะนี้ก็น่าจะออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ถึงจะเป็นโจทย์2หน้าแต่ทำแป๊บเดียวนะครับ ถ้ามีหลักความเข้าใจ